นะครับพี่น้องกะมาถึงคันที่ห้านะครับประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับพี่น้อง L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับอันนี้เพิ่นสั่งไว้ประมาณ เกือบสองเดือนแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ฟ้าวนะพอดีเพิ่นบอกว่าให้มาติดต้นเดือนธันวานะครับอันนี้เขาก็มาแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับอยู่ที่บ้านใดไอ้เลาะๆวังมะกรูดล่ะครับบ้านนี่ยังนอ โอ้ยลืม บ้านหยังเหรอบ้านนี้นะคันที่เท่าไหร่แล้วจำบ่ได้
นกกระบอกครับ
นนกระบกนนกระบกนนกระบกนะครับผมตัวนี้นะครับไต่ไฟเลยครับ ว่าหันกับพานบ้านบ้านคันนั้นมานะครับ เขาต้องได้ไต่ไฟของเขาน้ำเด้
ย่างนะครับ
เขาเขาต้องตั้งไต่ไฟน้ำมันอยู่ขั้นใดปีอับมันบ่ เบียงเบียงเลย เอาเอาปีอับทั้งคุณ
จอดกันได้ผมโยนใครไป
เอากันของเขาเด้
เอา
เอาตอนนี้ลงแล้วก็เออเออ นะครับ เดี๋ยวเขาไต่ไฟพร้อมนะเพราะว่ามันมันหันหลังให้ นี่ครับอยู่โน้นกระบกนะครับ วังมะกรูด คันที่ห้านะครับโอ้ทำลายสถิตินะครับวันนี้ได้หาเครื่องเลยนะครับ บังเอิญมันเรียนรถบ่ไกลนะครับ
ผมยังว่าล่อนี่เพราะแต่ผมตัดออกแล้วนี่ มันเนี่ยมันเจาะหลุมมันฟันแห้งนะครับ
มาติดละมาติดละ
ได้อยู่ได้อยู่
ท่อติดบ่
มาติดครับมาติด
ทอได้วะทอ
พอบังก่อน
ทอได้วะทอเฮา
ก็ ไม่น่าจะติดหรอก
อืม
ไม่น่าติดหรอก
ว่า
ไม่ติด
ติดที่เบาเต็มเลย
ติดหรอก
เชื่อมือหมอเลนมา
โอ้ยตีเต็มเต็มละทอ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
บ่เป็นหนังดอก ลุงชินแล้วฝีมืออยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วงใช่ไหมลุงชินฝีมือไหม ไม่ต้องห่วงหรอกมือหนึ่งของอู่น้อยนะ <laughs> โอเคพี่น้องเนาะ นะครับน้องกระบกนะครับติดมังมะกรูดนี่แหละมาติดหลายเครื่องแล้วนะครับอยู่นี่เครื่องที่ห้าแล้วนะครับ มื้อนี้ติดหาเครื่องคำในจักน้อยว่าเป็นหยังครับ แล้วเราไต้ไฟ กันติดเลยนะครับประมาณชั่วโมงครึ่งก็เสร็จนะครับผม หลังจากติดเมื่อคืนไฟบ่พอพี่น้องเด้อเขาก็มาติดนะครับย้ำเสาต่ออีกนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับทดสอบทดสอบนะครับผมตามเสียงตามสายนะครับผมตัวนี้ ทดสอบหน่อยเสื้อเด้อให้เอาเสื้อนะ เสื้อสองผืนเอาออกนี่โชว์เสื้อหน่อยให้ เอฟ ซี เราดูหน่อย นะครับรอบก่อนๆไม่มีเสื้อนะครับรอบนี้มีนะครับเสื้อ
โอ้ตัวเนาะ
เออนี่ครับ แจกเสื้อพวกละสองตัวนะครับแล้วพี่น้องแล้วอูไปทุนกัน เรียบร้อยนะครับอยู่ที่บ้าน นนกระบกนะครับผมเลาะบาบังมะกรูดอ่ะนี่แล้วก็สร้างผ่ายี่สิบผืนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาขึ้นไปใส่เหรอ เอาไปจังหวัดใดก็เอาไปลำปางกันเนาะอันนี้เราจะเอาไปยกมันอยู่ลำปางนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะทดสอบไปเบิ่งเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับแยกระบบนะครับ สวยๆนะครับผมเหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับพี่น้องครับเบิ่งแล้วก็ จะไปคันที่หกต่อนะครับ ยกสูงครับพี่น้องเด้อ นะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างนะครับน้องสาวเราติดไปแล้วนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับอยู่บ้านไหนเงี้ย บ้านบ้านยังก็นนสมบูรณ์นี่เนาะ ไอ้ บ่ทันได้พอเรียนนี่เนาะนั่นแหละ อันนั้นน้องน้องสาวเราติดไปแล้ว เอ็ม เจ็ดสิบ อยู่นนสมบูรณ์นะครับ อันนี้บ้านไหนนนกระบกนะครับบ่ไกลกันนะครับประมาณ สามสี่โลได้นะครับ อันนี้เป็นพี่สาวแล้วนะครับติดคัน เราสั่งแต่โดนแหละพี่น้อง <laughs> แต่เราเราเราเอาเดือนธันวานะครับ อันนี้อันนี้บ่ได้ยกอยู่นี่นะครับเอาไปยกอยู่จังหวัดลำปางนะครับ อยู่อำเภออย่างบุลำปาง แม่เมาะนะครับ เอฟ เอฟ ซี ลำปางไปเบิ่งได้เลยนะครับอยู่แม่เมาะนะครับ เนี่ย บ่ได้ยกอยู่บ้านเฮานะครับ นะครับทดสอบตัวปลดเฮานะครับตั้งตั้งเลยนะครับ นะครับ ล็อกปั๊บตรวจ อันนี้เมื่อคืนเฮ็ดแล้วมันบ่แล้วนะครับไฟบ่พอก็เลยย้ายมาใหม่นะครับ ไฟมันตกนะครับเชื่อมบ่ได้นะครับมันบ่ละลายลวดเชื่อมเฮาก็เลยมาเฮ็ดยามเช้ามื้อเช้าเมื่อคืนตั้งแตฐานไว้นะครับ เอาละวะ ไม่ดันเด้ เออลองไม่ดันพี่น้องเบิ่ง ทดสอบระบบระมูดน้ำมันนะพี่น้องเด้อ ขอขอของ่ายๆพี่น้องมันเป็นสองสเต็ปนะครับมันจะของ่ายๆเลยนะครับพี่น้อง นะครับครบไป ครบ พอแล้วพอแล้ว โอเคนะพี่น้องเนาะนะครับ เราไปเจอกันคันที่หกต่อนะครับเป็นฟอร์ดแยกระบบนะครับคันที่หก รับเครื่อง รถตาดอก
เออนะ เอาย้ำเล่งย้ำเล่งเหยียบเหยียบพอรู้
ว่าเป็นนางดอก ผ่านนะครับผม
เลือดวะ